อะไร บอกว่าอะไรครับ
ไม่ดู
ไม่เอาป๊าป๊าบอกว่าอะไร
บ้า
ป๊า
ว่า
บอกว่าผีอะไรนะ
ว่า ว่าบอ
นาวากลัวอะไร
บอ ว่าว่า
นาวา
ดาวรักบอง
นาวากลัวอะไรครับ
จะปีรัก
กลัวผี
น่ะ
ใครบอกว่า ใครบอกผีมา
ปะ ปะ
ป๊าบอกว่าอะไร
จะปี
ป๊าป๊าบอกว่าอะไร
บะดูปี
ผีหน้าตายังไง ผีหน้าตายังไง ไหนผีทำยังไงอะ ผีทำไงครับ อย่างนี้เหรอ ผีตลกนี่น่า ใช่ปะอุ้ยผีตาปิด นอนเลย บาย
แบะ
บายบายก่อน บายบาย บายบายก่อนเร็ว บายบายนาวา
บาย
เอามือออกจากปากก่อน บายบายก่อน
บาย
โชคอะไร
สวัสดีนะ
Good night Good night ก่อน
นายจูนายนะ